แม่บางคน ลูกคนไหนให้เงินบอกดี ลูกคนไหนไม่ได้ให้เงินบอกดีบอกไม่ดีทั้งที่ดูแลแบ่งเบาแค่ทุกอย่างเออมึงช่างไปเขาเถอะมึงไม่ต้องไปช่างอ่ะเนี่ยคำว่าช่างแม่เนี่ยเนี่ยช่างแม่เถอะช่างแม่เขาเถอะ มึงไม่ต้องสนใจช่างแม่เขาไปเขาจะเป็นยังไงเขาจะคิดกับมึงยังไงเขาจะดีไม่ดียังไงไม่ให้เงินก็คือตามนั้นเขาจะบ่นมึงจะด่ามึงจะดีไม่ดีเพราะมึงไม่ให้ตังค์แต่มึงดูแลเขามึงทำหน้าที่ของมึงแล้ว ไม่ต้องสนใจถ้ามึงทำหน้าที่แล้วคือจบ เออไม่ต้องไปหวังว่าเขาต้องพูดดีกับมึงหรือไม่พูดดีกับมึงมึงไม่ต้องไปกังวากังวลกับตรงนั้นมึงทำมึงได้รับผลจากการกระทำมึงไม่ได้ทำ มึงก็ไม่ได้รับผลของการกระทำนั้นแค่นั้นจบไม่ต้องไปคิดเยอะแยะ ว่าเขาดีไม่ดีเขาอะไรไม่อะไรมึงไม่ต้องไปสนใจ เพิ่งเลิกกับผัวมีวิธีปล่อยวางไหมคะหาผัวใหม่จ้า แลคตาซอยฉันนอกการได้ไหมครับไม่ได้จ้ามันมีส่วนผสมของนม ฟังอาจารย์ใช้ชีวิต กรณีอาหารที่เรานำไปใส่บาตรจำเป็นต้องตักไว้ให้พระก่อนไหมคะถ้าเราตักกินก่อนบาปไหมไม่บาปมึงก็แยกสิตักอันนี้เพื่อกินตักอันนี้เพื่อถวายพระแยกไปเป็นก้อนๆสิไม่ใช่มึงนั่งแดกจานหนึ่งแล้วมึงก็นั่งกินข้าวตักข้าวปากตักข้าวปากแล้วมึงก็บอกว่าไปที่เหลือมึงก็โกยใส่บาตรพระแบบนี้เขาเรียกว่าของเหลือ แต่ถ้ามึงยังไม่ได้กินมึงแบ่งครึ่งหนึ่งจานนี้ไว้พระมึงแบ่งครึ่งหนึ่งจานนี้ไว้ให้มึงแล้วมึงค่อยตักมากินของมึงต่างหากของพระก็แยกไว้แล้วอันนี้ทำได้ ก็แยกเลยเออ เนวิต้ากินนอกการได้ไหมได้ น้ำผลไม้ทุกชนิด คนที่ด่าพ่อแต่ทำดีกับแม่ทั้งที่พ่อดีมากจะแยกบุญกรรมยังไงดีครับก็อันไหนทำก็รับผลไปสิ มึงทำอันไหนมึงก็รับผลอันนั้นมึงทำกับใครมึงก็รับผลอันนั้นตามนั้นเลย นานๆเดือนหา สองคืน เดือนอะไรอ่ะ โอ้ ตัดผมไฟเด็กแรกเกิดต้องทำพิธีไหมครับไม่ จำเป็นนะนะ เพื่อนอกหักเพราะคุยเยอะแล้วโดนทิ้งทำไงดีครับ ทำใจมึงจะทำอะไรอ่ะ โดดน้ำหน่อยครับโอนไหมกูสิบหมื่นเดี๋ยวกูโดดให้ ต้องจ้างกูโดดนะกูไม่โดดเองนะ จ้างกูหมื่นหนึ่งโอนมาเดี๋ยวกูโดดให้ หมื่นหนึ่งปุ๊บเนี่ยกูพุ่งหลาวเลย เดี๋ยวกูพุ่งอยู่ตรงนี้นะแล้วกูปีนขึ้นน้ำตกกูลงจากน้ำตกขึ้นยอดน้ำตกกูกระโดดลงมาอีกทีหนึ่งกูพุ่งหลาวเลย มา กูจะแสดงกายกรรมเปียงยางให้มึงบนน้ำเนี่ยเดี๋ยวกูจะระบำใต้น้ำโชว์มึงด้วยโอนมาหมื่นหนึ่งเร็วๆกูจะยิมนาสติกลีลาในน้ำเลยเอาระบำใต้น้ำเลย เดี๋ยวกูจะตีลังกาเนี่ยเอาหัวลงไปใต้น้ำแล้วตีนขึ้นมาชี้ฟ้าเนี่ยมาทำมามาโอนมาเดี๋ยวกูโดดให้ดู เหนื่อยกับอาจารย์ครับทุกวันนี้เอาสบายเข้าว่าอืม เพื่อนอกหักเพราะคุยเยอะแล้วโดนทิ้งกูตอบไปแล้ว วันนี้ได้มีโอกาสเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่นะถือว่าดีมากเลย ถ้าที่บ้านกูมีอย่างนี้นะกูกรี๊ดเลย วันวันไม่ต้องทำอะไรอ่ะกูนั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้แหละตั้งแต่เช้ายันเย็นกูไม่ออกไปไหนกูไม่ไปบรรยายทำที่ไหนด้วยกูนั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน กูทำหลังคาคุมเลย จบ ร้านอาหารร้านอาหาร พาพวกลูกศิษย์เขามากินข้าว อาจารย์ไม่ได้กินไงอาจารย์ก็มานั่งไลฟ์สดรอ อยู่สุพรรณอยู่สุพรรณ ที่บ้านกูก็มีนะน้ำตกอ่ะเดี๋ยวกูหาต้นไม้มาสุมๆเยอะๆน้ำตกบ้านกูมันเล็กนะ กูเอาแค่นั้นถ้ากูใหญ่กว่านี้กูไม่มีที่นั่งแล้วน้ำตกดันกู อาจารย์เบียร์ครับให้ผมไปโหนกระแสแทนไหมได้แล้วแต่มึงเลยจ้า เขาเชิญมึงไหมล่ะ เมื่อคืนหนูฝันเห็นอาจารย์ดูบ่อยจนเก็บไปฝัน ฝันกูพอๆเบาๆพอนะอย่าฝันเปียกนะ อันนี้ไม่ดีนะกูบอกก่อนนะฝันกูแบบไปนั่งสอนธรรมะเนี่ยโอเคแต่มาฝันเปียกใส่กูไม่ได้นะ เดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์มาสอนทำจังหวัดเชียงรายครับเชียงรายมีไปอยู่จ้า เชียงรายไปอยู่น่าจะเดือน เดือน นี้หรือเดือนหน้าว่าจำไม่ได้ แต่เชียงใหม่เนี่ยไปยี่สิบสี่ เชียงใหม่ไปยี่สิบสี่แน่นอน มีเงินน้อยแต่เอาเงินไปช่วยงานบุญแล้วเราไม่พอใช้แบบนี้บาปกับเราไหมครับเบียดเบียนจ้าเวลาทำบุญอย่าเบียดเบียนจ้า หนูทำธุรกิจอะไรเจ๊งหมดเลยตอนนี้ให้กำลังใจในการทำงานทีค่ะมึงก็พัฒนาสิอย่าไปให้มันเจ๊ง พัฒนาเจ๊งก็เอาใหม่เริ่มต้นใหม่พยายามระมัดระวังให้มากขึ้น พยายามดูให้ได้รู้ให้ได้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเจ๊งนั้นในแต่ละครั้งมันเจ๊งได้เพราะอะไรตรวจสอบตรวจตาตัวเองให้ดี ชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะ อะ คุณตุ๊กสวนคุณตุ๊กร้านสวนคุณตุ๊กสุพรรณ คุณสวนคุณตุ๊กสุพรรณ แล้วลมเย็นด้วยนะประเด็นคือต้นไม้ใบหญ้าคือร่มรื่นมากกูอยากได้บ้านแบบเนี้ย ดูดิทำสะพานปูออกมาที่กูนั่งอยู่บนพื้นไม้นะเนี่ยลอยอยู่เหนือน้ำตอนเนี้ย บรรยากาศดีโคตรสกูมีสถานที่ปฏิบัติธรรมบ้านรถอะไรอย่างนี้นะกูจะทำแบบนี้แหละ ทำแต่ไม่มีน้ำตรงน้ำตกนะเปลืองไฟ ทำบ่อทำอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรยื่นๆออกมาทำสถานที่ปฏิบัติธรรมให้คนนั่ง สลับที่กันตอนเย็นๆวิเวกหลีกเร้นนั่ง แล้วมันก็ทำแบบนี้นะแล้วก็ทำคานเหล็กขึ้นมาลอยๆแล้วก็ใส่มุ้งเข้าไป ใส่มุ้งคลุมเหล็กเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เวลากลางค่ำกลางคืนก็เปิดไฟ แล้วก็เอาม่านเอาม่านมุ้งลง บรรยากาศก็ยังเห็นอยู่แต่แต่กันแดดได้กันยุงได้ เจ็บคอเจ็บคอกินยาแล้วไม่หายทำยังไงดีคะเอากระโถนกระทุ้งคอไหมล่ะเดี๋ยว กูล้วงให้ เอากระโถนล้วงคอจะได้หายเจ็บคอทำไม่หายมันก็ไปหาหมอสิ ยา มีก็ตลายแขนงกินยานี้ไม่หายมึงขยับยาให้แรงขึ้นยาแรงยังไม่หายมึงก็ขยับให้แรงขึ้นอีกเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนหมอก็ได้ มึงไม่รู้จักวิธีเลยเหรอ กระโถนล้วงคอไหมล่ะ เก็บเงินไม่อยู่ทำไงดีคะเลิกซื้อของจ้าเลิกเป็นหนี้ มึงซื้อของไม่เลิกแล้วมึงก็มานั่งบ่นว่าเก็บเงินไม่อยู่มึงยืมเงินฉ่ำยืมเงินไม่เลิกแล้วมึงก็บอกว่าเก็บเงินไม่ได้ พวกกระโถนตีมือหัก กูไม่แปลกใจเลยที่มึงใช้เงินไม่พอวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆยังไม่รู้เลยยังมาถามกูอีกทำยังไงดี กูละงึดเหลือเกิน ปวดหัว อยากฟังแนวคิดอาจารย์เรื่องศีลเสมอกันก็ศีลเสมอกันก็อยู่กันมีความสุขไงคำว่าเสมอกันคือมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันเป๊ะแต่รักษาศีลเหมือนกัน รักษาศีลใกล้เคียงกันรักษาศีลพอๆกันเนี่ยเรียกว่าศีลเสมอกัน ทำไมต้องสอบเขียนกระทู้มึงไม่รู้กูไม่รู้มึงไปถามเขาโน่น เจตสารภูมิใหม่ต้องมีวิธีอะไรบ้างครับไม่ต้องมีจ้ะ ไม่ต้องมีพิธีไม่ต้องมีศาลง่าย โคราชเหรอโคราชตั้งแต่เช้าอะนะ มันจะอยู่ที่ห้างแรกก่อนชื่อห้างอะไรกูก็จำไม่ได้ตหลังห้างสองจะเป็นช่วงบ่ายจะเป็นเทอร์มินอลเหรอเที่ยงอะไรสักอย่างเนี่ย เชียงใหม่ไปนิ่มซี่เสงจ้ะ ต้นไม้ล้านมากครับไม่ใช่ต้นไม้จ้ะหัวกูนี่ล้านไม่ใช่ต้นไม้ล้านจ้ะมึงก็โง่เนาะต้นไม้ล้านมากหัวกูนี่ล้านมากมึงพูดให้มันถูกต้องหน่อย นี่มึงกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงนะเนี่ยใส่ร้ายต้นไม้ว่าล้านมากหัวกูนี่ล้านมากมึงพูดผิดพูดใหม่ พูดให้มันถูกต้องหน่อย ใช้ภาษาไม่ถูก พูดไม่ถูกกับเรื่องกับราว อาจารย์ครับผมทำงานร้านเหล้าลูกค้าให้ดื่มทุกคืนแบบนี้ผมทำบาปทุกวันไหมครับ ใช่ ว่ายน้ำให้ชมหน่อยครับโอนเงินมาสี่หมื่นหนึ่งเดี๋ยวกูทำให้กูก็ไม่เห็นมึงโอนมาอีกคนเมื่อกี้ให้กูพุ่งเหลากระโดดลงน้ำมันก็ไม่โอนเงินมาให้กู มึงจะมาใช้กูว่ายฟรีๆไม่ได้นะมึงต้องโอนตังมากูมีค่าตัวกูมีคุณค่ากูดังนะตัวเนี้ยกูเป็นกูเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเนี่ย รางวัลก็มีการันตี มึงจะมาให้กูว่ายน้ำโชว์ให้มึงดูไม่ได้นะ มึงต้องจ่ายตังค์นะ กูมีค่าตัวนะมึง สระหัวอาทิตย์ละกี่ครั้งสระทุกวันจ้าเช้าเย็น ทำไมอาจารย์รวยจังเลย อ๋อล้านน่ะเหรอ ปีชงมีจริงไหมครับไม่จริงอะนะ สร้างบ้านครับลงสีเก่าสร้างไปเลยไม่เป็นไร ดื่มไวน์วันละแก้วก่อนนอนหลับสนิทข้อห้าแก้วมึงคือแก้วนี้หรือเปล่า แก้วนี้วันละแก้วแดกไวน์วันละแก้วคือแก้วนี้ใช่ไหมคือแก้วมึง limit ไหนอะเอาแก้วอะไร แก้วอะไร คำถามคือแก้วอะไร มึงก็อ้างแก้วอะแต่แก้วอะไรอะปัญหาแก้วเล็กหรือแก้วใหญ่เดี๋ยวมึงก็อ้างเอาแก้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแก้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมึงบอกแก้วเดียวจะได้นอนหลับสบายเดี๋ยววันมึงเครียดมึงก็กินแก้วใหญ่ อย่าเรียกแก้วเลยเรียกโอ่งเถอะเรียกกระติกก็ได้ เปลี่ยนชื่อเรียกเถอะอย่าแก้วเลยกูว่าใช้คำว่ากระติกกระป๋อง โอ่ง กะละมังกระปุกก็ได้ แก้วลิตรเออนั่นน่ะ ทำไมต้องน้ำไหลครับเพราะเขาเปิดไงน้ำมันเลยไหล กูล่าสุดเมื่อกี้กูเปิด เฟซบุ๊ก แล้วกูตกใจที่สุดเลยคือมีคนด่ากู ว่าอีเบียก็ไม่ใช่พุทธแท้เพราะยังเชื่อเรื่องภพภูมิว่ะว่าซ่าน แล้วภพภูมิไม่ใช่เรื่องพุทธแท้เหรอ กูงงมากเลยบอกว่าบางเรื่องอีเบียก็งมงายมันใช้คำนี้บางเรื่องอีเบียก็งมงายเพราะยังเชื่อเรื่องภพภูมิอยู่เลยแล้วพระพุทธเจ้าสอนเรื่องภพภูมิ แล้วไม่ให้กูเชื่อเรื่องภพภูมิไม่ให้กูเชื่ออะไรอริยสัจสี่คือภพภูมิ แล้วไม่ให้กูเชื่อภพภูมิแล้วก็ให้กูเชื่ออะไร แล้วมึงเกิดมึงตายมึงไปไหนมึงบอกมึงเข้าใจอริยสัจสี่ไหนตอบกูสิ มึงเป็นพุทธแท้ไหนอธิบายคำว่าพุทธแท้มึงให้กูฟังหน่อย ว่าคืออะไรตอบ อีคนที่เอากูไปด่าใน เฟซบุ๊ก นะที่ที่ที่เขียนขึ้นมาว่าอีเบียไม่ใช่คนพุทธแท้เพราะว่าเชื่อเรื่องภพภูมิอะ มาเถียงกับกูหน่อยกูเชิญขึ้นไมค์นะ กูเชิญขึ้นไมค์มาคุยกับกูหน่อยกูอยากรู้ว่าพุทธแท้เป็นยังไงที่มึงพูดว่ามึงเป็นพุทธแท้อะ มาเจอกูหน่อยกูร่างกายต้องการปะทะมากเลย มานิดนึงเนาะมาให้กูเจอหน่อยร่างกายกูอยากปะทะกูอยากเจอคนตีฝีปากกับกูสักทีหนึ่งนะ ทำจิตใจ ให้ไม่กลัวความตายยังไงครับ ก็พิจารณาความตายเลยรอคอการตายเลย วิธีเข้าฌานทำยังไงฝึกสติดิฝึกพุทโธ ดิ อาจารย์เกิดวันที่เท่าไหร่ครับไม่ต้องสารแหน่กูจ้ะ ถ้าตกที่นั่งลำบากปู่บนไว้ให้บวชมีวิธีแก้ไหมก็ไม่ต้องบวชมึงไม่ศรัทธาไม่ต้องบวชจะบนไม่บนไม่เกี่ยวไม่มีประเด็นเรื่องนี้ อยากบวชคือบวชไม่อยากบวชคือไม่ต้องบวช อาจารย์อ่านในแอปแดงไม่ได้อ่านใน TikTok กูไม่ได้ไลฟ์สด TikTok กูไม่ได้ไลฟ์สดแอปแดงจ้ากูไลฟ์ TikTok ช่องเดียว ตอนนี้กูไลฟ์อ่านคำตอบคำถามในเฉพาะ TikTok อย่างเดียวเลยกูไม่มีแอปไหนเท่านั้นนะกูไลฟ์สดช่องเดียว มึงนี่ก็มั่วจริงๆสู่รู้จริงๆสารแหน่เรื่องชาวบ้านรู้ไปหมดว่าอ่านในแอปแดงไม่ได้อ่านใน TikTok อ่านใน Facebook ไม่ได้อ่านนะ สู่รู้ อยากถามเรื่องนี้ส่งที่อาจารย์เคยไลฟ์ไว้ครับว่าถามมา แต่ก่อนใช้ชีวิตลำบากกว่าจะตัดสินใจได้แต่ละอย่างคิดแล้วคิดอีกตอนนี้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากขอบคุณครับสาธุ ใช้ประตูเดลมอนไปสวรรค์ได้ไหมครับมึงก็ลองดูสิว่าไปได้ไหม แก้วเหรอน่าจะมกรามั้งมกรากุมภาประมาณนี้ประมาณน่าจะประมาณนี้ หนูเป็นหนี้ต้องแก้ยังไงดีคะใช้เขาสิจ้าหาเงินมาใช้เขาจ้า บวชชีทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะไม่ต้องบวช กูพูดย้ำไม่รู้จะย้ำยังไงว่าการบวชไม่ใช่การทดแทนบุญคุณพ่อแม่ มึงไปดูแลเขา ไปทำให้เขาเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้านั่นเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่ มึงจะมานั่งหาบวชกันอยู่ได้ พรุ่งนี้อาจารย์ไปอุดรนะ เฮ้ยอุบลหรืออุดรว่าพรุ่งนี้อุบลอุบล พรุ่งนี้อาจารย์ไปอุบลราชธานีขึ้นเครื่องแต่เช้าแล้วก็กลับ หมี สรุปว่าที่อุบลได้ไหม กลับกี่โมง ฮะ น้ำตกซื้อใหม่เหรอครับมึงจะให้กูซื้ออันขนาดนี้เลยเหรอ ซื้อใหม่เนี่ยนะ มึงดูสิให้กูซื้อเนี่ยนะซื้อใหม่สภาพอย่างเงี้ยนะใหม่เหรอต้นไม้หนาแน่นขนาดนี้นะปลูกได้ในวันเดียวมั้งเนี่ย กูขุดน้ำจบในวันเดียวเนี่ยบ่อน้ำเนี่ยกูเพิ่งเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยเนี่ย มึงก็ถามอะไรไม่รู้ กลับจากสงวนหญิงกลับนานแล้ว ไหนอ่ะ สามโมงเหรอ อ๋อ
ออกออกเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อนี่กลับอยู่นี่ อันนี้มันไปอ่ะมันต้องอุบลกรุงเทพดิ เสื้อหมดจ้าเสื้อหมด โอ้ถ้ากลับบ่ายสามเราบรรยายเสร็จกี่โมงวะเนี่ยกลับไวแท้ หลวงตาน่าจะอยู่วัดนะไม่มีโอกาสได้เวลาไปกราบไปหาไปเยี่ยมท่านหน่อยวะ อยากฟังเรื่องความตายให้หายอาวรณ์ค่ะพี่สาวเพิ่งเสีย ให้หายอาวรณ์หมายความว่าอะไรวะอยากถามอาจารย์ว่าตั้งแต่สวดมนต์นั่งสมาธิมาเกือบปีแล้วหนูนอนกลางคืนฝันทุกวันเลยค่ะเกี่ยวกันไหมคะไม่เกี่ยวจ้ามึงกินเยอะจ้ามึงเลยฝัน
เขียวเขียวเขียว ไปเจ็ดโมงครึ่ง ถึงแปดโมงครึ่งกับสี่โมงสี่โมงยี่สิบห้า ถึงห้าโมงสามสิบ
เราเสร็จกี่โมง
อันนี้มันอันนี้ไปคน
หลวงตาถ้าอยู่บนเนี่ย จะดูว่ามันไกลขนาดไหน ไปแค่ประเดี๋ยวประดาวก็ได้แต่อยากรู้ว่าเสร็จกี่โมงจะได้แบบขับเข้าไปกี่โมงออกมากี่โมงอุบลเราไปที่ไหนนะ
ตึกนี้
ตึกสุนีห้างสุนี อุบลพรุ่งนี้ห้างสุนี เวลากี่โมง สิบโมงเหรอ สิบโมงห้างสุนีสิบโมง ถึงกี่โมง ห้างสุนีสิบโมง สิบโมงสิบโมงห้าง สุนีเจอกัน อุบลราชธานี
สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครับ ไปได้
เออไป สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงห้างสุนี ใครอยู่ ใครอยู่บนพรุ่งนี้เจอกันเด้อห้างสุนี ห้างสุนี สิบโมงห้างสุนี ใครว่างไปเจอกัน ห้างสุนี
หนึ่งชั่วโมงสามสิบสามชั่วโมงครึ่งอาจารย์ไป กลับสามชั่วโมงไปเจออาจารย์ได้ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าติดต่อทางวัดยังไงดีวะว่าเราจะเข้าไปอ่ะ หาติดต่อได้ไหมเออลองหาทางหน่อยว่าจะติดต่อว่าจะให้
เดี๋ยวผมโทรไป เดี๋ยวผมติดต่อทางนั้นก่อนดีกว่าตึกนี้
เออชัวร์ให้เอาให้ชัวร์นะเช็คให้ชัวร์ว่าเราจะไปกราบท่านแล้วก็ลองเช็คให้ชัวร์ทางทางวัดว่าท่านอยู่ไหม จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเข้าไปแล้วให้แจ้งให้ทางวัดแจ้งท่านว่าอาจารย์จะเข้าไป ห้างสุนีห้างสุนีอุบลพรุ่งนี้อาจารย์เดินทางไป สิบโมงไปเจอกันห้างสุนีอุบลราชอุบลราชธานีสิบโมง ห้างสุนี หนูอยากมีผัวค่ะมึงไปหาผัวที่อื่นไม่ต้องมาหาที่นี่ มันน่ารำคาญจริงๆนะพวกมึงเนี่ยมันจะคันอะไรกันนักหนาเดี๋ยวก็โถนตีหายคันเลยนะ ใส่หัวกระบาลออกไปไม่ใช่มานั่งพูดอยู่ตัวเองว่าโสดโสดอยากมีผัวอยากได้ผัว มึงไปหาเอาตามคู่บางขวางคู่คลองเปรมหน่อยไป มานั่งหาในนี้ ปัญญาอ่อนจริงๆใส่หัวกระบาลออกไปเลยมานั่งหาผัวอยู่ได้ หลักธรรมในพุทธศาสนาใช้การดำเนินชีวิตสายมูคือความเชื่อศรัทธาได้ห้าสิบห้าสิบไหมครับไม่ได้ฉะนั้นจากสายมูเนี่ยตัดออกจากชีวิตมึงเลย ไม่มีผลอะไรเลยคำว่าสายมูเนี่ยตัดออกจากกระบาลมึงออกไปเลยตัดออกจากชีวิตไปเลยไม่มีผลในการใช้ชีวิตของมึง ผลอย่างเดียวในการใช้ชีวิตของมึงคือผลทางกายวาจาและใจนั่นคือผลจากการกระทำ เออไปเจอกันห้างสุนีสิบโมง อุบล พรุ่งนี้อาจารย์ขึ้นเครื่องไปอุบลกับ ไฟล์บินตอนเย็นน่าจะเป็นสี่โมงครึ่ง ถึงสนามบินน่าจะประมาณสี่โมง สนามบินอุบลราชธานี ถ้าเราเข้าร้านเหล้าแต่ไม่ดื่มยังไม่ผิดศีลใช่ไหมครับเพื่อนฝากถามถูกต้องจ้า เวลานั่งสมาธิแล้วเกิดปิติผมจะไปต่อยังไงครับ ระหว่างสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอันไหนท่านทำก่อนกันครับ ได้หมดอะ อุบลเจอกันอุบลเจอกันพรุ่งนี้ ไปกรีดต้อนรับจะบาปไหมครับไม่บาปจะไปกรีดได้เลยกูรออยู่ เลี้ยงแมวสิบตัวระบบปิดไม่ให้ออกนอกบ้านเลยบาปไหมคะก็มีวิบากนะมึงไปขังมันตลอดมันอยากออกแต่มึงไม่ให้มันออกอย่างเงี้ยมึงก็กักขังมันไงกูเข้าใจว่าเจตนามึงดีแต่มึงก็ทำวิบากกรรมของตัวเองด้วยไง ซื้อมะม่วงที่ตลาดมาทำไมมันไม่เป็นสีม่วงครับอาจารย์ มึงก็ไปถามร้านค้าสิ